สองขวดก็พอ
เดี๋ยวมันมาเลยกินเลยเลย <laughs>
โอ้อันตราย
อันนี้น้อง
บ่บอสนั่นดิ
น้องเจ้าให้มาเท่านี้เดี๋ยวของเราให้
อืม
แข็งแรงเลย
ไปกิน
โอ้แข็งแรงอีหลีบ่บอสแบบแต่ไหนบ่บอสอ่อนอยู่บ่
ไป
คุดแต่
ทักเบิด
โอ้เขียนหน่อย
กับโป้เนาะ ของบอสตกใจเลยเลยหมุนหมุนเอง
โอ้
ทีแล้วพอแฝดบ่เคยใส่ไม้กันสั่นบ่มีไม้กันสั่นจักเทื่อพอใส่บ่เป็นพี่น้องเนาะ
เมื่อย เมื่อยอะไร
สามบาทเมื่อยแล้วบ่บอส
มันดินแข็งเด้
<laughs> เศร้าไปแล้วพอแผดเดี๋ยวนี้เปลี่ยนกันคอยพูดแล้วก็เปลี่ยนกัน เอาให้แล้วได้บ่บอสได้มื้อนี้
แม่นบ่
แม่น
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ว้าเด้อพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมากะ อยู่เฮือนน้องต้าเลยตอนเช้าพี่น้องแดดบ่ทันขึ้นจังเม็ดเลยมานี่มาเบิ่งกันเลยว่า ชีวิตชาวต้าตอนเช้าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่กับบ่าวนุ่มเพิ่นเนาะ ก็คอยเข้าไปเห็นงุบงับงุบงับอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะจังใดก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบอสเด้อเบิดสุขุสุคนนำกันเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่า ภายนอกพี่น้องเอ้ยฝั่งลาวฝั่งไทย ยินดีต้อนรับกันสู่คู่สุคนนำกันไปโตพี่น้องเอ้ย วัดมันเนี่ยมามานี่ก็ว่าเด็กแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ มายังเห็นรถพอแพทย์ <laughs> ก็ ขอ อันนั้นให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย วัดมาแต่เช้าก็เลยได้ ซื้อเอ็มร้อยมาพี่น้องเอ้ย แล้วก็นม มาให้สาวต้าเพิ่นนะขวดหนึง พี่น้องเอ้ย อ่าตัวบรรยากาศดีอีหลีลงตอนเช้าพูนเลยพี่น้องเอ้ยเห็นทุกช็อตทุกมุมเลย โอ้ ปาโตเนาะ นี่ก็เป็นสวนอ้อยอยู่ภาคทางนะ พื้นที่เขื่อน ภาคทางตรงนั้นก็เฮือนชาวโม นับมานี่ก็เฮือนชาวต้าพี่น้องเอ้ย ปาโต วัดก็ได้มา ซื้อร้อยมาสี่นมหนึ่ง ไปเข้าไปเบิ่งกันเลยว่า เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ <laughs> โธ่ ทันเพิ่นแล้วนะ มาแต่เช้าแต่เสียวอีหลี
อ้าว
อาโธ่โดย
อยู่ร้อยมาแล้วทั้งนั้น
อาโธ่ฮะสบายดีพ่อแพทย์น้อยโดยสบายดีไอ้หนุ่ม อาโธ่เฮียหนุ่มเฮ็ดแต่เช้าอีหลีนี่
เออ
เอาเอาเอา สู้กำลังก่อนเพื่อ
เออ กำลัง
อาหารแห้งโดย
อ่า
พาตัวแพทย์ได้เอาบ่นี่
เอาอยู่แต่ว่าก็
เออ
โอ้พูดดิ
มาวัดก็สิเอา
แต่ว่าได้
อันหนึ่ง
สามร้อยแล้วพอแผดกับพอนุ่มมือนี้
โหดอะไร โอ้ตัวเพิ่นย้ายพื้นบ่นี่ โดยชาต้าสบายดีโอ้นมเจ้า โดย กินน้ำร้อยบ่ได้คนท้องใหญ่เนาะ อ้าโธ่
ลงมาตอนนี้
เป็นไหนคือคุดน้อยแห้งแท้นี่
น้อยจังไดบ่บอด เพราะว่าท่านได้เอาลงเด้ ท่านได้ขุดลงอีก โอ้เดี๋ยวบ่บอดให้
เจ้าสิกินน้ำร้อยบ่
แม่น
โอ้ตัวชาต้าเพิ่นคนพื้นเนาะ
โอ้เจ้าสิรุ่นกับข่อยบ่
นะบ่แล้ว
ข่อยไข่ได้ได
เอาแล้วแม่ โอ
เป็นจัง้ได
ดวงมันแข็งอีหลีช่วงนี้เนาะ ถือว่าสุดยอดเนาะ เมื่อวานนี่บ่ได้เข้ามาเนาะ
บ่ได้เข้ามาบ่บอดเมื่อวาน
โอ้
ตอนแรกพ่อแพทย์ว่าสิมาแล้วรถ ตื่นมาว่าสิมารถเมียว่ามีเวียกแน่หน่อยนึง
อืม
ก็เลยบ่ได้มาซ้ำ
บ่ได้มาไผกับเมื่อวานนี่ข้าไปอัน พาครอบครัวไปสมมาพ่อแม่ ก็เลยบ่ได้มา
อืม เลย สุดยอดจริงๆมาแต่เช้าบ่อ้ายวันนี้
เอ
สบายเติบ
อ <laughs> เพิ่นมาแต่สายเติบเนาะมากันจะค้นเพิ่นน่ะ อ่าตัวอ่ะถือกล้องให้แน่
เลย
สิกินเต็มร้อยก่อนเอาก็ได้
อื ม นี่เด้พี่น้องนี่ก็ได้
งั้นคอยเบิ่งก่อนนะยันกล้าแข่งอยู่คอยก็แปดสิบแปด
เบิ่งอยู่
<laughs> สี่ เสียกันแข่งกันเนาะ
โอ้เสีย
อ่า
คือว่าแข็งเติบเนาะเราจะเบิ่งก่อนกันเนาะ
อืม ชมแล้วที่คอยมาฮอดน้ำหลังเนาะ
มื้อเช้านี่ หกหกกว่าได้อมื้อเช้านี่
เช้าไหนหกหกโมง
แม่น บ่แม่นอันหกสิบปลาย
อ่า
หกสิบแปดบ่มื้อเช้านี่ ตัวเลขสูง อ่าโตสุดยอดจริงๆ
อืม แซ่บอะไรเนาะ
แซ่บบ่บ่วัด อยู่ในรถมีอยู่ในบ่วัดขวดหนึ่งไว้ซื้อมาเพื่อบ่วัด
แม่ คอยเห็น โอ้คอยเห็น
แต่ว่าลอยกินแล้วบ่วัดก่อนเลยจ้ะบ่วัดมาวัดแล้วว่าวัดกันเลยกิน
มันดิบบ่ไหมนี่โอ้ตัวยอใหญ่อะไร
ดิ
โอ้มันไงกะนั่นน้องตา
แต่ตะอืม ให้บอกว่าจัดการเองเนาะ
แม่
ก็มันใหญ่ก็ได้นี่
บ่ว่าจะเปิดไมค์แล้วบ่
เปิดแล้ว
โอ้
ใส่เบิ่งเนาะ มึงกัน
บ่แฟดบ่ได้มีเบิ่งเบิ่งไหนนี่นะตาแต่จับกล้อง
โอ้เปิดแล้ว คนพื้นซอยสตาร์ดีกว่า
แต่จะจับกล้องบัดนี้เนาะนะให้บ่บอสเฮ็ดซักแต่บ่แฟดจะซอยลง
เออ
ซอยบ่บอสใจเย็นๆ
ใจเย็นบ่ได้ได้ของแบบนี้เขาแพ้ได้ อ่า ต้องหาไว้ให้มันถูกสูตรมันเนาะ
เลยเตะ
เดี๋ยวเฮ้ยบ่
ก่อนก็ได้ได้เนาะ
มัน
น้ำกัน
แต่ว่ามันจะช่วยสบายนะคือขอบมันยังบ่เลยคือช่วย
อ๋อ อ่าโต มาฮอดแต่เช้าอะไร
แน่นบ่
เฮ็ดเวียกแต่เช้าอะไรเบานุ่มกับอัน ตาตาก็เนาะ
เล่าแล้ว วัด
เฮ้ย
รุ่นสมบัติเนี่ยมาวัด
หรือเจ้าแยกว่าตัวน้อยกับตัวใหญ่
อืม
อ๋อมันจะเอาง่ายเนาะ จังได
สมบัติ อ๋อห้องวัด โอ้
เป็นจังได
รุ่นสมบัตินี่
อ่าเจ้าฮะติดเบานุ่มเนี่ย
โอ้รุ่นสมบัติแล้วบอกว่าได้อยู่
ตัวใดลุ่มสมบัตินะ มาคุดจังหน่อยจังไปคนพื้นเนาะ
ขุดกับใครก็น้องน้องน้ำหวาน อ่อนคักลิ้น
ต้องเติมกำลังอีกแล้ว
เติมไปเลย
สามร้อย ไอ้นุ่มเติมมื้อหนึ่งจังร้อยไอ้นุ่ม
โอ้มือหนึ่งเถื่อฮอนหกร้อยพู
หมอ
เจ้ากินลายแล้ว
ลึกแค่นุ่มยาได้ยาได้
ระวัง ระวังเลยได้เนาะ
แม่นจะกินลายอะไรได้อย่างสูงสุดกับสองขวดก็พอ
<laughs> เดี๋ยวมันมาเลยกินเลยเลย <laughs>
โอ้อันตราย
อันนี้น้อง
บ่บอสนั่นดิ
น้องเจ้าให้มาเท่านี้ เดี๋ยวน้องเราให้ไปกิน
แข็งแรงเลย
โอ้แข็งแรงอีหลีบ่บอสแบบแต่ไหนบ่บอสอ่อนอยู่บ่
ไป
คุดแตก
ซับเบิด
โอ้เขียนหน่อย
กับโพดเนาะ ของบอสตกใจเลยเลยหมุนหมุนเอง
โอ้
อีแล้วพอแฝดบ่เคยใส่ไม้กันสั่นบ่มีไม้กันสั่นจักเทื่อ พอใส่บ่เป็นพี่น้องเนาะ
เมื่อย เมื่อยอะไร
สามบาทเมื่อยแล้วบ่บอส
มันดินแข็งเด้
<laughs> เศร้าไปแล้วพอแฝดเลยทีนี้เปลี่ยนกันคอยพูดแล้วก็เปลี่ยนกัน เอาให้แล้วได้บ่บอสได้มื้อนี้
แม่นบ่
แม่นต่อยกันคุด โอ้สุดยอดนะบ่บอส
ยอดจริงๆ
ยอดจริงๆเนาะ
<laughs> ทั้งหลุมอ่อนครับนี่ทั้งหลุม
ยังลุ่มเริ่มอ่อนเนาะ
อ่อนก็มาน้ำไว้หลายมือนะ
เสาะทั้งเทิงนี่นะบ่บอส
นี่บ่
แม่นเสาะลงมันเพียงแล้วก็
เชาะจากไหนมันคาหากไหม
มันจะชวนถึงสบายเด้
กวาดมาก่อน
เอาผ้าก่อนเด้อ
ผ้าเอาผ้าเอา
ผ้าตัวนั้นจะ
เจ้าบุคุดออกไปกว้างก็ได้บ่บอส
เขาไว้ใช่
มันได้อย่างนั้นเลยจัก
บ่โหลม
ได้แบบได้จัก ล้มบ่บอส
ว่าไหน
แม่นมันพอแม่พอแมทนี่นะ
ท่อเม็ดบ่ได้ท่อนั้น
แม่น มันกว้างแล้วนี่นะ ทางกว้างนะมันหลมแล้ว มีแต่เขาเน้น ความลึก ลำจกยาวเนาะบ่เนาะ
เออ
เมื่อวานนี่เพิ่นเอาออกน้ำจกตัวมันสั่น
อ๋อ เอาลำจกสั่นแล้วซอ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 นี่พักอยู่ไอ
ครับ
เอาแล้วเราก็เปลี่ยนใหม่ พอมันได้มันเลอะถังนี่เนาะต่อเนาะ
แล้วก็ นี่หาเอาน้ำมือก็ได้แล้ว
อืม
มา จัดการลอง
ผ้าก็จะมันร้อน
จัดการ
โอ้ผ้าก็ได้พี่น้อง
ร้อนเลย้
โอ ตัว
ผ้าตัวไหนจักอยู่ใช่
แม่นเอ้าให้ไอ้หนุ่มจับกล้องให้บาบอสหน่อยเดี๋ยวพอแพทย์ปิดคลิปก่อน เดี๋ยวผมให้น้ำมันก่อน
เอาแล้ว
เลย
เป็นไปแบบนี้แหละอันนี้
กดกดกดตุ่มลงนะโอเค นิ้วขึ้น
เอ้ย
จะใส่บ่เป็นได้พอแพทย์กะ
แนวนี้ได้เพิ่นเนาะเอาแล้วแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
จัน เอากดลง
โอ้แห้งพดแห้งพด
เออ
เบิ่งค่อยสิเฮ็ดให้ปกติ
โพดโพเลย
อ่าเอาเจ้าลงพันใส่หางไม้ อ่าตัวเมื่อยเนาะ ผ้ากับบ่มีด้ามเลย
น้ำจะร้อนขุด นั้น พันคืน
หาก็เริ่มขุดมานี่บ่นี่ฮะ
คืนนี้
ขุดตอนแรงวานนี่บ่
แมน
อ๋ออากาศเย็นแล้วขุดเนาะ
แมน
ได้สงกรานต์นั้นเลขออกหมู่ถูกเล่นวุ่นได้ถูกอยู่บ่
ไม่ชื่อ
บ่ได้ซื้อครับ
ไม่วุ่นวายนะมันไม่เลข
อ่า ว่าลุงเพิ่มถูกเป็นตื้อเนาะ
แม่น
ได้ยินเพิ่นเล่าอยู่
เพิ่นก็ให้สามแสนเพิ่นถึกเลข
อ๋อเงินเฮงเพิ่นบ่
มันเฮงเพิ่น
อ๋อ
ใครอยู่ตัว
เพิ่นละหมานเนาะ
หมาน ซื้อรถให้น้องอันนั้นหมานเลย
โอ้เพิ่นซื้อรถให้อันน้องหยัง
น้องน้องอ่อน
เพิ่นซื้อรถโดนห้างเลยวะ
แม่น
อ่าเจ้า
สาวแปด
ถ้าแปดพัน
โดย
ถ้าแปดพันบาทเลย
แม่น
อ่าเจ้า ผู้ใหญ่บ่ช่วยเพิ่นหรือว่าเงินเพิ่นเอง
เงินเพิ่นเองว่ะ
อ๋อ เพิ่น ดีใจนำเพิ่นเนาะ
โดย
เพิ่นก็เขามีก็พอช่วยได้ก็ช่วย อืม พ่อแพทย์มีขาตั้งกล้องสิเป็นคนพื้นบ่
โดยเอ้า
โอ้โดย
สบายดีสบายดี
โอ้ตขยันนะดิพี่น้อง
แย่พี่น้องเนาะ
โอ้ยสบายดีเด้อ เอฟ ซี พ่อแพทย์น้อยเนาะ
โอ้ย
ให้บ่าวนุ่มลงพันนี่แล้วก็
ช่วยๆกันเนาะบ่เนาะ
แม่น อ่าตก ยังจะบ่นุ่มนี่แล้วบ่มีรถไปซื้อนะอยู่นะกินเนาะ
แม่น อยากได้อยู่
ฮะ
อยากได้อยู่
อยากได้เนาะเจ้าก็ได้
แม่น
กดไปน้ำที่ไปน้ำแบบนี้นะเราจะได้ยินเสียงเนาะ
ผู้ใดสะดวกกันไปกันมา
โอ้มันเสือกมันค่อนข้างเลยนะ
มีอยากซื้อทั้งกันย่าง เพื่อที่ฮอดบ้านพอแห้ง เป็นลักสองลัก
เจ้าย่างเข้าไปไหน
แม่น มันไกลหลายจนขี้คร้านได้เข้าเถื่อมีแนวชื่อ
น้องอย่างก็อันได้รถนะ
น้องน้องออน
น้องอ่อนเนาะ
โดย
โอ้ คนเพื่อนใกล้เจ้าหน่อยบ่
แม่น
อ๋อ
เจ้าของที่ตัวว่าขายดินให้นี่แหละ
อ๋อ โอ้ยเพิ่นลูกลูกกกเพิ่นเนาะ
โดย
เป็นแท้เป็น ไปขับรถ ป้าเจ้าพ่อแพทย์ขยันนะลี
ขยันเนาะ
เอากับ แล้วจึงสิคนเขามีมือกล้อง เพราะว่าบ่ได้เอาขาตั้งมามันนี่เอาแต่ไม้กันสั้นมัน ป้าบ่ได้มันเหี้ยแล้วก้นมันก็ได้ เป็นได้กินข้าวเช้าหรือว่ามันในเคียนุ่ม
ยัง
ยังไม่ได้กินอยู่
ยัง
มันยังเด็กเกินเนาะ
แม่น
มีหากมันก็เลยยากเนาะ
ใช่ โดย พี่ บุตรหักไม้โอ้ หักไม้วิก ออกเล็กน้อยเอ้า
เด็กพี่น้องตะเวนหากับโปโลขึ้น กำลังวิทย์ปลายไม้หน่อยนึง
จักโมงมาวัดตอนนี้น่ะ
ตอนนี้อ่ะบ่
แอน
เดี๋ยวมาวัดเบิ่งก่อน หกโมง
โอ้
อ๋อจ้ะหกโมงสามสิบนาทีตอนนี้ฮะ แสดงว่าพ่อแพทย์มาฮอดแต่ ห้าโมงคุณบ่เดี๋ยวนี้
สิประมาณนั่นแหละ
<laughs> ออกจากเฮือนแต่จากโมงก็ฮอดฮะ
ออกห้าโมงมาวัด
เอาห้าโมง โอ้ค่อยละมาหาแว่เติมน้ำมันรถบ่ได้
ข่อยเติมดีเลยข่อยคิดว่าแล้วต้องปั๊มบ่ทันได้เปิดข่อยว่ะ
ปั๊มปิดทุกปั๊มเลยว่าน้ำมันยังบ่มีในถังเลยตอนนี้นะ
แม่นข่อยเลยหาเติม ข่อยเลยเติมแต่อยู่เพื่อนมา
เพราะว่าโอ้ไป
แต่ท่านละแม่นบ่มีน้ำมันบ่ฮอดข่อยว่ะ
เกือบ ได้ชุกรถเนาะ
รถนะเจ้า
ค่อยเกือบได้ชุกรถค่อยนะ
แม่นเด้เพราะว่าข่อยมื้อนั้นข่อยถือแล้วข่อยหาเติมบ่มี เพิ่นทันได้เปิด
อ๋อจะเคยพ่อแล้ว
แม่นข่อยได้เติมออกมาแต่อยู่เรือนเลย
มาสร้างดินกันมาเนี่ย อ่ะ ถือกล้องให้ค่อยครับเปลี่ยนกันถือกล้องเอาเงินไปเมื่อยก็ นั้น ดินมันเป็นดินแน่นขุดยากเนาะไปขุดดินนั้นน้องน้ำหวานบ่ได้ยากแบบนี้วะ
บ่ละ
ยังนี่ก็ต่อบ่นี่
ต่อแล้วนะก็เลย
อ๋อ
ยังนี่คือว่าเป็นแบบนี้บ่
มีแต่ต่อเนาะบ่บอสเนาะ
ฮะฮะ
เจ้าโอ้
บ่ได้ยุบไปเพียงใด
เมื่อเจ้าเจ้าบ่ต้องเงี่ยงใช่ไปว่าคันอยากตามแล้วเจ้ากดซุ่มตัวนี้จองลงนี่
เอาไว้ไว้ตัดก่อนเนาะ
แบบนี้
อืม
เจ้าอย่าให้มือเจ้าถือจุ่มเด้อ
อึบ
อ่า
เอา
แต่ว่าสมมุติเจ้าอยากเห็นค่อยคดก็กดกดตุ่มอันนี้ลงคันสมมุติอยากแงนขึ้นก็ยุ่งขึ้นนี่เด้
ขยันจริงๆโดย
เอาแล้วได้มันนี่เนาะ
โอเคเนาะ
อ่าจ้ะ
คนเลยเนาะน้องตันมันเกิดจากไปเลย
อ่าจ้ะสงกรานต์บ่ได้ไปเล่นใช่ปะ
บ่ลิ้นในคุ้มนั่นเด้วานคุ้มคุ้มห้องน้ำ
โฮดกันบ่
คน <laughs> คุ้มห้องน้ำวาน
รถกันปลาแป้งกันอยู่ได้บ่บ่ได้
แม่น
ก็เห็นนะ
วานนี่ได้เห็นในคลิปไพ่นะ
เขาว่ายาวเขาอันเขาว่าบุญ
อ๋อไปก็เสียดายอยู่วาน เอฟ ซี เม่นมาอยู่ว่าโอ้มื้อนี้บ่ได้ไปหาสาวต้าเนาะเพิ่นน่ะ บ่ได้ไปแล้วว่ะเม่นตอบ
เดี๋ยวตอบเพิ่นเราบ่ได้ไปเนาะ
อ่าพาแม่ว่าพาลูกพาเมียไปพดพ่อแม่
โอ้โดย
ได้ได้
เอ้พี่น้องพากันเฮ็ดแต่เช้าแต่นี่ก็ยังว่าอันนั้นอยู่เนาะน้องตาฮ้อนเนาะฮ้อนอยู่พี่น้อง
ได้ได้ได้ เอ้า
โอ้ต่อไม้
ต่อไม่เป็นมันเลย
ก็เฮ็ดให้มันอันช้าเวลาลงเนาะ
แม่นโอ้เตรียมฮักแล้ว
ฮักมัน
สว่านก็สิฮักแล้วขนาดนี้
โอ้สิฮักอีกแล้ว
<laughs>
อ้าส่วนกับสิฮัก
นี่เด้บ้านเก่าเนาะ
ซ่อนเก่าแล้วมันหลาย
ใส่ใส่งานหลายเติบแล้ว
ปีหลายนั่น
โอ
ยืมซ่อนน้ำอ้ายนี่ก็
้ แม่นบ่
แม่น
โอ้ไปยืมชวนเอาน้ำ
จกก็
ไปก็ให้สัมภาษณ์
น้ำอ้าย
จกเอาก็เอาน้ำอ้ายจกก็
มื้อนะ
อ้ายไอ้เหลา
แม่น
อ๋อ
ลกกับลกเพิ่นส่วนส่วน
เมื่อการมาก็ได้เห็นนะเราอันเพิ่นคน
อ่าโดยโดย
พื้นลงเต่าอยู่เด้เนาะ
เออ
เพิ่นกำลังสิจุดถ่าน โอ้ดินอยู่พื้นอ่อนดีเลย
คักกะลี อยู่พื้นคักกะลี
เนาะ อ่า
มันก็คักแล้วเนี่ย นึกว่าสิลำบากกว่าน้องน้องน้ำหวานอีก น้องน้ำหวานนี่บ้าด เป็นว่าดินแข็งตึง
โอ้ต้องขุดก่อน เนาะ
โดย คักกะลีจั่วจั่วครับ ได้ต่อนี่ แต่แต่ถึงพี่ได้นี่ขุดอันนั้น
นี่ได้
พันลงเลยเลยต่อนี่ค่ะ ยังบ่หมดอยู่
ระบบ ระบบลงจะเขื่อเนาะบ่วิทย์จะเขื่อ
แม่น
เห็นละยากเวลาแล้ว จะต่อเนี่ย ต้องให้บ่นุ่มลงมาพันแล้วล่ะนี่ ขอยพันบ่ถนัดเด้ โอ้ยพันเจ้า
ผ้าตัวนั้นจักอยู่ใช้ผ้าตัว นี่ด้ามหลอนแล้ว
นี่ต่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ นี่เด้ต่อพี่น้อง ไหนล่ะ นี่ นำลงมาเรื่อยๆเลย ได้ซับมาออกอยู่หั่นเนาะ
ก็ไม่วิก
เจ้า
อันนี้จักซีเมนต์ งาไม่วิกอะไรอันนี้ก็ห่างมันแหละ มันเป็นหักอันนั้นชักลง
เจ้าพี่น้องเมื่อย เฮ็ดเวียกแต่เช้านี่ก็ได้
เบิ่ง
โอ้เป็นต่อ หากแก้วเนาะ
ใครแต่ทั้งหลุมมันเป็นดินอ่อนครับ
เจ้าพี่น้อง มันเริ่มง่ายเนาะ
นี่ แม่น
ลง
เองก็อุกใจอยู่แล้วว่ามันบ่อ่อน
<laughs> จะมาเบิ่งทางด้านพ่อแพทย์น้อยกับสาวต้าเพิ่นก็ได้เฮ็ดหัวพี่น้องเอ้ย
แม่นบอกว่า
เอา ขยันนะเลยพ่อแพทย์เนี่ยมาแต่เด็กเนาะ
ตัวแรกก็ว่าหาเรื่องมาปลูกยังบ่ได้ยังไม่น้องบ่ได้
เดี๋ยวฝนตกก่อนว่า
เพราะว่า
ปอตัวสาวต้าเฮ็ดแห้งแท้นะ
ง่ายขึ้นว่าเอาต้นมะละกอมาให้น้องปลูก
อ่า
ที่เป็นน้ำมานะ
เออ อ่าพี่น้อง มาเบิ่งหัวเพิ่นก็ได้นิ่งแล้ว ด้านหนึ่งสองห้าวพี่น้องเอ้ย อ่าแต่สตาเพิ่นก็ได้เฮ็ดเวียกแต่เช้าบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำเลยเพิ่นว่า <laughs> ว่าตะเวนหาก็ขึ้นเด้เนาะพี่น้อง ทางบ่บอดกับพ่อแพทย์น้อยได้เดินทางมาโทรนัดกันแต่ว่าพ่อแพทย์มาฮอดก่อน เพราะว่าเพิ่นเล่นไวกว่า ก็โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สิขอ จบลงเพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ย เนาะคลิปหน้าจัง อัปเดตให้เบิ่งเพราะว่าคลิปนี้สิ เป็นคลิปอัปเดตชีวิตชาวตาตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย แต่เลิกๆเลย นะโอเคเนาะพี่น้องสบายดี